สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงฉันรวีพันธ์ศรีเมืองมสองทับสี่เลขที่หก สอง เด็กหญิงชนันทิชา ยิ่งยอดมสองทับสี่เลขที่เจ็ด สาม เด็กหญิงทิติวราเหล่าวันนะมสองทับสี่เลขที่สิบสอง สี่ เด็กหญิงนัทนิชาเชื้อคำมสองทับสี่เลขที่สิบสี่ ห้า เด็กหญิงเพชรดาธัญทวีวันมสองทับสี่เลขที่สามสิบสองค่ะ
ประวัติพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระราชสมภพที่ทุ่งอุทัย หรือในปัจจุบันเรียกว่าทุ่งหันตรา โดยเมื่อครั้งสมเด็จพระบรมราชาที่สอง ได้จะยกกองทัพไปตีเมืองนครหลวง ได้รวบรวมพลและตั้งพลับพลาเพื่อประกอบพิธีกรรมการตัดไม้ขมนาม ที่ทุ่งพระอุทัย ขณะนั้นพระอักชายา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สอง กษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง และทรงกำลังตั้งพระครรภ์อยู่ ได้ออกส่งเสด็จได้ประสูติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่พลับพลานั้น เมื่อปีกุลพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งในยวนพายโคงดังระบุว่า แถลงปางมาไทร สมเด็จท่าแดนดำ บทพระอุทัยทุ่งกว้าง ซึ่งโดยที่พระนามเดิมคือสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช ซึ่งเป็นพระนามที่สมเด็จพระบรมราชาธิราชสองทรงถวายให้เมื่อเสด็จพระราชสมภพ ทรงเจริญพระชันษาที่เมืองพิษณุโลก พระองค์ทรงครองราชย์ สามสิบแปด ปี เป็นระยะที่เท่ากันกับพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์สุวรรณภูมิ คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา โดยเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง และก็ยังเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระอินทราชา มีพระราชมารดาเชื้อสายพระราชวงศ์พระร่วง พระนามมีความหมายถึงพระพุทธเจ้าและพระอิศวร มีความเข้าใจและมีสหายตั้งแต่เยาว์ ชื่อว่าอิทวุฒิเสียร ซึ่งตอนหลังกลายมาเป็นผู้ชักนำศึกเข้ามา หลังการขึ้นครองราชย์แล้ว ก็เสด็จประทับอยู่ที่อยุธยาในช่วงแรกของการปกครองราชย์ อีกหนึ่งครั้ง เสด็จประทับที่พิษณุโลก เชื่อว่าเป็นไปตามการควบคุมของผู้ดูแลหัวเมืองทางด้านเหนือ และค้านอำนาจของอาณาจักรทางเหนือ คืออาณาจักรล้านนา ซึ่งมีกำลังที่เข้มแข็งและต้องการแผ่อำนาจมาทางใต้ ในยุคของพระเจ้าติโลกราช สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จสวรรคตเมื่อปีพศสองพันสามสิบสอง เมื่อพระชนมายุที่ เจ็ดสิบ พรรษา ทรงครองราชย์นานได้ถึง สามสิบแปด ปี ยาวนานที่สุดของอาณาจักรอยุธยาเป็นลำดับที่สามของพระมหากษัตริย์ในไทย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พระองค์ประทับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาประมาณ ยี่สิบ ปี ที่เหลือทรงประทับอยู่ที่พิษณุโลกตลอดกาล
ผลงานของพระบรมไตรโลกนาถ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระองค์ได้โปรดเกล้าให้ประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิตแต่งหนังสือมหาชาติคำหลวง นับว่าเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่องแรกของกรุงศรีอยุธยา และเป็นวรรณคดีชั้นเยี่ยมที่ใช้เป็นแนวทางในการศึกษาภาษาและวรรณคดีของไทย นอกจากนี้ยังมีลิลิตพระลอ ซึ่งเป็นยอดวรรณคดีประเภทลิลิตของไทยอีกด้วย การปกครอง หนึ่ง การบริหารราชการส่วนกลาง ได้จัดการปกครองที่เรียกว่าจตุสดมภ์ คือมีกรมสำคัญสี่กรม คือ เวียง วัง คลัง นา โดยมีการแบ่งอำนาจหน้าที่ดังนี้ กรมเวียงเป็นพนักงานปกครองท้องที่ รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเมืองหลวงและบริเวณใกล้เคียงกรมวัง เป็นหัวหน้าในพระราชสำนัก และดูแลความรับผิดชอบในเรื่องความยุติธรรม กรมคลังเป็นพนักงานรับจ่ายและเก็บรักษาพระราชทรัพย์ที่ได้มาจากภาษีอากร กรมนาเป็นพนักงานตรวจตราการทำไร่นา ทำหน้าที่เก็บหางข้าว หรือข้าวที่รัฐเก็บจากชาวนาเป็นอากรค่านา ไว้ในฉางหลวงเพื่อใช้ในราชการ การบริหารราชการหัวเมือง ได้กำหนดให้มีเมืองสำคัญอยู่สี่ทิศ เรียกว่าเมืองลูกหลวง ประกอบด้วย ทางเหนือเมืองลพบุรี ทางใต้เมืองพระประแดง ทางตะวันออกเมืองนครนายก ทางตะวันตกเมืองสุพรรณบุรี เมืองเหล่านี้พระมหากษัตริย์จะส่งเจ้านายชั้นสูงไปปกครอง เมืองลูกหลวงแต่ละเมืองจะมีเมืองเล็กๆเป็นบริวาร สำหรับเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ราชธานี ส่วนกลางจะส่งขุนนางไปปกครอง และให้ขึ้นตรงต่อเมืองหลวง ความสัมพันธ์ทางการปกครองระหว่างเมืองหลวงกับเมืองลูกหลวงเป็นโครงสร้างการปกครองแบบหลวม เมืองประเทศราชได้แก่สุโขทัย นครศรีธรรมราช จันทบุรี พระมหากษัตริย์จะให้ผู้ปกครองเป็นอิสระ แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการตามเวลาที่กำหนดไว้
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ